พี่ๆน้องๆคนไทยที่เข้ามาร่วมกันรับฟังไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างคือมันจัดสรรมาให้เราเจอกันณโอกาสนี้ในเวลานี้เพื่อเราเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อตัวเราเองเราจะได้อยู่รอดกับสภาวะโควิด สิบเก้า อย่างเข้มแข็งและแข็งแรงและอยู่กับมันต่อไปสู้ค่ะ
สวัสดีครับ เย้กลับมาพบกับการซูมนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ในหัวข้อที่ว่าอบรมเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์เทคโนโลยี การสกัดสมุนไพรและนวัตกรรมใหม่ๆครับ และวันนี้ยังอยู่กับวิทยากร สุดสวยและสุดหล่อเหมือนเดิมครับ อาจารย์ พืชพันไม้หรือหมอพืชพันไม้และอาจารย์สมประสงค์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เย
สวัสดี้ค่ะ ถามว่ามันมีความจำเป็นไหมการเทคโนโลยีในการสกัดจำเป็นนะ จำเป็นเพราะว่าเราต้องก้าว พัฒนา ต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อง การสกัดแบบวิถีแบบดั้งเดิมอะเราเก่งกันอยู่แล้วเราพัฒนากันมาเรื่อยๆแล้วแล้วทีนี้เมื่อเราต้องการนำสู่อุตสาหกรรม มันต้องเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีในการสกัดจำเป็นมากจำเป็นมากค่ะคืออย่างนี้คือที่เนี่ยเขา ของเขาก็คือต้องการผลิตยาแผนโบราณนะเนาะแล้วคือเป็นการแปรรูปของการทำยาสมุนไพรแผนโบราณทั้งหมด ที่เป็นระบบอินทรีย์เห็นไหม เขาก็มีขอบเขตของเขาคือ ถ้าปลูกแบบอินทรีย์เพราะเขาต้องการทำเป็น medical grade ก็คือเกรดทำยาเป็นยาจริงๆตั้งแต่การเตรียมดินเตรียมน้ำอะไรที่ของเราทำมาเป็นอินทรีย์เราก็คิดว่าเราไม่คิดว่าจะมาเจอโรงงานแบบนี้นะเราก็มาเจอเป็นอินทรีย์จริงๆค่ะ
ส่วนห้องนี้จะเป็นเรื่องของอ่าสูตรเสริมขึ้นมาของเราทำก็คือในมุมของเราใช้กล้องไมโครสโคปเช็คเรื่องของเชื้อราของอ่าสมมุติว่าขมิ้นชัน อันนี้จะเป็นร้อยเอกครับ
มันเห็นคือความสะอาดความคลีนความได้มาตรฐานเห็นไหมฮะ ความได้มาตรฐานสากล ระดับโรงงานผ่าน จี เอ็ม พี แล้วก็เกลือตัวสารต่างๆใช้เครื่องรุ่นนี้เพื่อสกัดสิ่งนี้ใช้เครื่องรุ่นนั้นเพื่อสกัดสิ่งนั้นออกมาแล้วมันจะได้สารโมเลกุลประมาณไหน ไอสารสกัดกับอีผงผงที่ชาวบ้านสกัดเมื่อในตะกี้ในคลิปของเราเราก็เห็นอีผงผงขมิ้นนั่นน่ะ
ต่างกันยังไง
กับอีสารสกัดมันพูดคำว่าสารสกัดเนี่ยมันมันมันเป็นยังไงอันนี้หนูถามทางเกษตรกรนะถามถามแทนผู้บริโภคถามแทนทุกคน
ครับ ไอ้ที่ต้มเป็นน้ำอ่ะ เรารู้จักกัน
เออ
เห็นกันตั้งแต่โอท็อปทั่วไปละ
ค่ะค่ะ
ครับ
น้ำแหละมันดึงสารสำคัญออกมาหมด
เอ
อืม
มันทำให้สารสกัดแพงกว่า
อ
นี่เป็นการตอบโจทย์ของงวดที่แล้วเราคือฟ้าทลายโจร
เออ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 
ครับ
ที่เป็นในรูปแบบผง
กับสกัด
ที่มาใส่ในตัวนี้กับรูปแบบสารสกัดที่
เออ
confirm andrographolide
เออ
ราคาถึงแพงต่างกัน
ขมิ้นขมิ้นอ่าเพไร้รากค่ะ นะคะ ตอนนี้อ่าเราได้ขมิ้นมาแล้วนะคะอ่าล้างล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่น เป็นแว่นบางๆนะคะอ่าว่าระหว่างหั่นขมิ้นนะคะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมเครื่องสกัดน้ำมันหอมระเหยอ่า นะคะ โอเคค่ะ นะคะเนี่ยขนาด ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะของกลุ่มทุ่งตาหนอนมีขนาด ยี่สิบ กิโลกรัมนะคะอ่าข้างล่างนะคะเราจะใส่น้ำนะคะอ่า นะคะเราจะใส่น้ำนะคะประมาณอ่าสิบลิตรนะคะอ่า เราใส่น้ำสิบลิตรนะคะ อ่า อ่าได้ขมิ้นนะคะแล้วก็มาใส่ในถังนะคะในถังนะคะอ่าที่ใส่น้ำไว้แล้วนะคะอ่าน้ำขมิ้นมาใส่ในถังค่ะ โอเคนะคะอ่า เราใช้ขมิ้น ยี่สิบ กิโลนะคะต่อการอ่านึ่งหนึ่งถังนะคะค่ะอ่าแล้วก็ต่อท่อนะคะอ่าต่อท่อนะคะ อ่า นะคะแล้วก็เราก็จะมีน้ำมันนะคะโอ้ย นะคะแล้วเราก็จะมีใส่น้ำแข็งนะ ในในในถังควบแน่น นะคะในถังควบแน่นเนี่ยเราจะใส่น้ำแข็งนะคะแล้วเราก็จะได้น้ำมันนะคะน้ำมัน ต่อหนึ่งถังนะคะเราจะใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
พอตอนนี้พอเขามีเครื่องกลั่นเนี่ยชีวิตก็สนุกเลยนะเขาไม่ได้กลั่นแต่ขมิ้น
อืม อ่าฮะ
กระชายตัวนี้ก็กลั่นขายได้รวยไปเลยนะ
โอ
อ๋อ
เพ้ราะคุณสามารถจะแยกน้ำมันแล้วคุณได้น้ำกลั่นกระชายแล้วคุณได้กลิ่นกระชายมะกรูดกันได้เห็นไหม
ครับ ครับ
กลั่นมะกรูดกลั่นพืชมีกลิ่นได้หมดเลย
อืม
อันนี้อันนี้เป็นน้องใหม่ไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ ต้องขอบคุณที่ ให้ให้ได้มารับความรู้อะค่ะ มะกรูดมีส้มจุกอะไรประมาณนี้แต่ไม่รู้จะทำอะไรมาดูรายการนี้ก็เออเห็น เห็นประโยชน์เยอะเหมือนกันแต่วิธีการทำอะค่ะยังไม่รู้เลยค่ะ
ทีนี้อย่างตอนนี้อย่างส้มจุกหรืออะไรที่มีอยู่ปั๊บแล้วเนี่ยอาจจะมองในรูปแบบของการแปรรูปเป็นอาหารเป็นอะไรไหมเพราะว่าหนึ่งมันทำให้ทำเป็นเหมือนกับสินค้าขายหน้าบ้านก่อนได้หรือขายกับ
อืม
ในพวกสารกลางก่อนได้มันก็จะค่อยๆขยับทีละทีละแบบครับ
ในชุมชน ครับ
ทางที่เราจะไปร่วมมือกับทางรพสตเนี่ย มันจะมีขั้นตอนอะไรยังไงไหมแล้วก็มันสามารถทำให้ถูกกฎหมายได้ไหมเหมือนคุณหมอบอกเมื่อกี้ ของเราที่ทำผลิตอย่างเงี้ยนะ
ขิงผงขิง
อืม
ตอนนี้พาณิชย์ก็มาตรวจดูว่าเอ๊ะ
ผง
<laughs> จะจับหลวงพ่อติดคุกใช่แก้ว
<laughs> หลวงพ่อ
ตอนนี้โจทย์ของหลวงพ่อเองจริงๆอย่างตัวขิงผงเนี่ยมันคืออาหารจริงๆการจับโจทย์เนี่ยต้องดูว่าทางวัดเองอยากทำเป็นสถานประกอบการเลยไหมคือทำแบบเราไปสิงคนอื่นหรือเราเตรียมตัวจะลุยเลยเป็นสถานประกอบการโดยที่สามารถจะของบสักส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งแบ่งโรงเรือนสักบางส่วนนะครับทำแปรรูปแล้วก็ให้อย.มาตรวจ
ของเราเนี่ยก็มี ผลิตภัณฑ์ที่ เป็น ตำรับยานะครับที่ได้อย.เรียบร้อยแล้ว
โอ้ สาธุ
ก็เลยอยากเอามาร่วมในการที่จะแบ่งปันอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับที่
ดี
ค่ะ
อาจารย์พูดไปเมื่อกี้เลย
ทางด้านกฎหมาย นะครับ วิธีการปฏิบัติอะไรต่างๆในการที่จะเข้าถึง ระบบระเบียบ กฎข้อบังคับ กฎกระทรวง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในการผลิตในการปลูกในการที่จะขออย.ในการที่จะ ทำเป็น จี เอ็ม พี อะไรก็แล้วแต่นะฮะ
เราต้องมานั่งคุยโต๊ะกลมกันสักวันหนึ่ง
ใช่
แล้วทีนี้ก็คือมันต้องมีการเก็บข้อมูล เก็บมีการเชิงประจักษ์อะไรอะไรมีทั้งสองอย่างควบคู่กันไปด้วยทั้งงานวิจัยงานทางเปเปอร์ paper อะไรอย่างเงี้ยคือ แล้วก็ทางวิถีชาวบ้านทั้งวิทยาศาสตร์จริงๆ มันต้องมีควบคู่กันไปค่ะมันต้อง
ต้องมาต้องมาเข้าคู่กันเพราะสิ่งนี้เป็นอย่างนี้คือการให้ความที่คนสามารถจะเรียนรู้ทางไป การที่คนจะเหมือนคนว่าคุณปลูกขิง แล้วคุณทำน้ำมันขิงเป็นไหม พอคุณทำน้ำมันขิงเป็นขายแค่น้ำมันขิงหรือคุณทำซอสขิง ถ้าคุณทำซอสขิงคุณได้ผลิตภัณฑ์อาหารอีกหนึ่งตัว เห็นไหมที่เราจะเห็นภาพนะ
ถ้าเราได้มาตรฐานการทำยา ถ้ามาตรฐานความปลอดภัย ใครๆก็ซื้อ ตอนนี้ความต้องการสูงมาก อันที่จริงความต้องการสูงมาตลอด แต่ว่าคนที่อยู่นอกวงการก็จะไม่รู้ ถึงมันถึงเป็นการจุดประกายที่หมอพืชพันธุ์ใหม่ต้องส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก เพราะหมอพืชพันธุ์ใหม่มีตลาด ให้พวกเขา ให้เขาดีลกันเลย เราทำตลาดให้การดีลให้เรียบร้อย และดูแลเรื่องกฎหมายให้เรียบร้อย ดีล คนปลูก คนผลิตต้องอยู่ได้แบบมีความสุข และเหลือเงินเก็บ คนตรงกลางก็สามารถไปต่อได้ แล้วผู้บริโภคก็ต้องสามารถมีปัญญาซื้อไหว เพราะว่ามันต้องสามทุกอย่างในสามห่วงเนี่ยมันต้องมันต้องมันต้องโอเค
ขอขอบคุณอาจารย์พืชพันธุ์ไม้มากครับขอบคุณอาจารย์สมประสงค์มากครับ